นิทานเรื่องกะเพราจานแรกของลุงขจร การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีหนุ่มไทยชื่อขจร หน้าตายิ้มแย้ม ผิวแทนเล็กน้อย สวมเสื้อคอกลมสีขาว กางเกงขาสั้น ผ้าขาวม้าพาดไหล่กำลังยืนในครัวไม้เก่าแบบไทยโบราณ มีหม้อ กระทะ และวัตถุดิบวางเต็มโต๊ะ แสงแดดอุ่นส่องเข้ามาจากหน้าต่าง เขาชอบทำอาหารเป็นชีวิตจิตใจ แต่ชอบทำเมนูแปลกใหม่ จนเพื่อนบ้านมักมองว่าบ้าไปแล้ว วันหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ทำให้หมู่บ้านขาดผักและเนื้อสัตว์ ขจรจึงเดินไปเก็บใบกะเพราที่ขึ้นข้างรั้วบ้าน พร้อมหาหมูสับและไข่เพียงน้อยนิดที่เหลืออยู่ ขจรลองนำใบกะเพรามาผัดกับหมูสับ เติมพริก กระเทียม แล้วราดบนข้าวร้อนๆ กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน มีแมวสีส้มแอบยืนดมกลิ่นที่ขอบหน้าต่าง จนเพื่อนบ้านต้องแอบมาส่อง ขจรยืนยิ้มถือจานข้าวผัดกะเพราร้อนๆ มีคนในหมู่บ้าน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นั่งล้อมวงกินกันอย่างมีความสุข พื้นหลังมีโต๊ะไม้ยาว จานและช้อนเรียงราย เพื่อนบ้านมาลองชิมต่างร้อง อร่อยมาก และบอกให้ขจรทำขาย จากนั้นข้าวผัดกะเพราก็กลายเป็นเมนูประจำหมู่บ้าน ขจรใส่ผ้ากันเปื้อนลายกะเพรา ยืนยิ้มอยู่หน้าร้านอาหารเล็กๆ มีป้ายข้าวผัดกะเพราจานแรก คนไทยจากทั่วสารทิศยืนต่อคิวซื้อ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติถ่ายรูปอย่างสนุกสนาน กาลเวลาผ่านไป ข้าวผัดกะเพราจากหมู่บ้านเล็กๆ ของขจร ได้กลายเป็นเมนูคู่ครัวไทยที่ใครๆก็รู้จัก